สวัสดีครับผมธนโชติ ห้อยทอง จากร้านคาสมายยูเอเล็กทริกวันนี้จะมาแนะนำสินค้าที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งครับกล้องดักถ่ายภาพครับที่สามารถส่งภาพ MMS ครับเข้ามือถือของเราได้ทุกที่ทั่วประเทศ แล้วก็ส่งอีเมล ส่งภาพเข้าอีเมลของเรา ได้ซึ่งก็จะมีอยู่3รุ่นนะครับผม รุ่น Solar Shot ครับรุ่น Game Camera t v i e w ครับแล้วก็รุ่น Y Watch ครับไอ้ Y View นะครับผม อันดับแรก จุดประสงค์ของกล้องดักถ่ายภาพก็ อย่างแรกก็ใช้ในการ ป้องกัน ครับรักษาความปลอดภัยดักจับขโมยนะครับ เป็นต้นแล้วก็ ดักถ่ายภาพสัตว์หายากอย่างเงี้ยครับ ดักถ่ายภาพหายากนี่จะเป็นที่นิยมมากในต่างประเทศครับแล้วก็ ในการดักถ่ายพวกขโมยเข้าบ้านนี่ก็นิยมเหมือนกันใช้กล้องเป็นกล้องรักษาความปลอดภัยชนิดหนึ่ง ครับ เมื่อกล้องดักถ่ายเสร็จแล้วก็จะส่งภาพ MMS นะครับเข้ามือถือตามที่เราตั้งไว้หรือว่าส่งภาพเข้าอีเมลของเราก็ได้ อันดับแรกก็เปิดโปรแกรม ที่ทางร้านให้ไปนะครับ พอหลังการสั่งซื้อครับ ใส่แผ่นซีดีลงในคอมพิวเตอร์ครับ เข้าไปก็จะเห็น รูปร่างแบบนี้ครับ แล้วก็เข้าไปที่ ไฟล์ MMS config ครับ กดคลิกเข้าไปที่แอปพลิเคชันตัว mmsconfig.exe ครับ แอปพลิเคชันก็จะปรากฏขึ้นมา ครับ เลือกรุ่นที่ต้องการจะถ่าย วิดีโอนี้ก็ยกตัวอย่างรุ่น HC 300M ครับ แล้วก็ ในรายละเอียดของกล้องก็จะมี ความละเอียดของกล้องสูงสุดถึง 12 ล้าน พิกเซลนะครับผม ความเร็วในการถ่าย ครับ เลือกได้ตามต้องการ ครับ ถ่าย1รูป หรือจะถ่ายให้ถ่ายครั้งเดียวส่งมา3รูป6รูป9รูป ก็ได้นะครับผมแล้วก็เลือกความละเอียดวิดีโอ มันก็เป็น ครับแล้วก็เลือกโหมด Camera นะครับผม เป็นโหมดที่สามารถส่งภาพ เข้ามือถือหรืออีเมลของเราได้ ครับ ถ้าโหมดของวิดีโอกับ Camera วิดีโอนี้ก็ ใช้ไม่ได้ครับ ในการส่งภาพเนี่ย จะต้องเลือกโหมดของ Camera อย่างเดียวครับเวลาก็จะรันอัตโนมัติครับ เมื่อตั้งค่าในคอมพิวเตอร์เนี่ยเวลาก็จะรันอัตโนมัติครับ แล้วก็ไปที่เมนู MMS นะครับผม เรียกประเทศ country เราก็จะเลือกประเทศไทยไทยแลนด์ ครับเลือกค่ายมือถือ วันนี้ก็จะยกตัวอย่างของ dtac ครับมันก็เซตไว้แล้วให้อัตโนมัติครับ ทางร้านก็เซตให้แล้วอัตโนมัติ ครับ นี่ก็เซตเซิร์ฟเวอร์เป็น Gmail ครับ ทีนี้ก็กรอก เบอร์ ที่ต้องการให้กล้อง ดักถ่ายภาพเนี่ย ส่งเข้ามือถือเบอร์อะไรเบอร์ผมแล้วกันนะครับ089ครับผม แล้วก็อีเมล หากต้องการให้ส่ง เข้าอีเมลด้วยเราก็พิมพ์อีเมลของเราเข้าไป เมื่อเสร็จแล้วทำการกด save กด save ก็ เราก็จะเรียก ไฟล์ที่เราจะเข้าไปบันทึกครับ ตัวกล้องดักถ่ายภาพเนี่ยใช้หน่วยความจำ SD card หรือ TF card ครับการ์ดเล็ก เราก็เลือก save เข้าไปที่ Drive Memory ที่เราเสียบเข้าไป เมื่อเซฟแล้วนะครับ ไฟล์ก็จะกดเป็น ชื่อว่า parameter.dat นะครับ วันนี้ผมก็กดแท็บ save ทับ refresh เข้าไป นี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เมื่อท่านตั้งกล้องดักถ่าย ตามสถานที่เป้าหมายแล้วครับ กล้องก็จะส่งภาพเข้ามือถือนี่ตัวอย่าง อันนี้เป็นเบอร์มือถือ ใน กล้องดักถ่ายครับเป็นเบอร์นี้ แล้วนี่ก็ส่งเข้าเบอร์ผมเข้ามือถือผมแคปหน้าจอมาให้ดู ครับความละเอียดสูง ส่งมาให้ดูแล้วก็ที่อีเมล นะครับ มันก็ส่งอีเมลเข้ามาให้ดู เป็นกล้องใช้รักษาความปลอดภัยได้อย่างดีเลยทีเดียว สำหรับ วันนี้ก็ขอบคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน สวัสดีครับผม